สวัสดีครับผมวันนี้กับที่เก่ามุมเดิมนะครับกับรถยนต์มือสอง ToysUsedcar นะ อ่าวันนี้ทางเราก็ นำตัวเลือกในการประหยัดของการเดินทางมาอีกหนึ่งนะครับผมวันนี้เราพร้อม นำเสนอกับ อ่า Chevrolet Optra นะฮะ หนึ่งจุดหก Ls เบาะหนังภายในสีครีม ออปชั่นเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผม อ่า ภายนอกนะครับผม ตาไฟเดิมแท้รอบคันนะครับผมมีเหลืองบ้างเนาะอ่าห้องเครื่องดีเดินเรียบๆเงียบๆนะครับผม รถนะครับผมมีริ้วมีรอยบ้างนะตามการใช้งานนะครับผมแต่อันนี้ก็คือว่าจะการันตีได้ว่ารถเนี่ยไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะอ่ะ สภาพโดยรวมสี ตามภาษาสีขาวสีดำอะนะสีดำก็จะเป็นลายสีขาวก็จะออกเหลืองๆหน่อยอันนี้ผมไม่ได้ขัดสีนะผมแค่ล้างนะตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่น ซี เอ็น จี โรงงานตามที่แจ้งนะครับ ใครที่รับไปนะครับก็สามารถไปใช้ได้นะถังก๊าซเนี่ยคันนี้เนี่ยจะหมดอยู่ที่ปีสอง พันยี่สิบแปดนะเขาตรวจอายุถังมาเรียบร้อยแล้ว แต่เบื้องต้นในระบบก๊าซนะครับผมเราจะแนะนำเสมอทุกคันไม่ว่ารถที่ว่าจะเป็นออปชั่น ซี เอ็น จี โรงงานหรือลูกค้าติดตั้ง แอล พี จี มา ข้างนอกนะในยุคนั้นยุคน้ำมันแพงจะโดนมาเกือบหมดทั้งคันนะโดนมาเกือบหมดแทบทุกคัน ลูกค้าเนี่ยมักจะ ใช้แล้วแต่ความวัตถุประสงค์ว่าต้องการจะใช้น้ำมันหรือจะใช้แก๊ส ส่วนมากที่เราคัดมาเนี่ยก็จะเป็นรถมือสองสภาพน้อยเนี่ยจากผู้ใช้นะครับผมก็จะ รถในยุคนั้นเนี่ยอย่างที่แจ้งเลย บางท่านรอน้ำมันล้วนเขาก็ออกน้ำมันล้วนบางท่านไม่สามารถรอได้ เขาก็จะออกตัว ซี เอ็น จี มาใช้ไม่ใช้นั้นแล้วแต่จากเจ้าของเก่านะ อ่าเบื้องต้นสำหรับก๊าซ ซี เอ็น จี หรือรถที่ทางผมขายผมจะแนะนำให้ลูกค้าไปตรวจสอบตรวจเช็คระบบเพื่อความปลอดภัยและความพร้อมของลูกค้ากรองแก๊สกรองก๊าซระบบต่างๆ ตรวจเช็คอีกทีนึง นะ อ่าเบื้องต้นโดยรวมนะ อ่าสีสัน มีริ้วมีรอยบ้างนะ อ่า มีที่ผมไม่ค่อยสบายใจก็คือตรงแก้มเนาะตรงนี้อ่า สะกิดมา แล้วก็พวกสะเก็ดหินทั่วไปอันนี้มันมีอยู่แล้วทุกคัน นะรถถ้ารถมันไม่ได้แบบว่าไป เก็บสีใหม่หมดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจรถเดิม ผมว่าโอเค ไมเลจนะ อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันนะครับผมเบื้องต้นก็ ตีแสนสี่แล้วกันเนาะจะได้ดูไมล์น้อยๆหน่อยลูกค้าชอบไมล์น้อยๆกัน สติกเกอร์ไมล์นะครับผม เดิมโรงงานนะครับอ่า วิทยุเดิมนะเบาะหนังอันนี้ก็จะเป็นออปชันที่ว่าลูกค้าเขาได้มาจากโรงงานนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปขับรถกันนะ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมเบื้องต้น test แล้วเนาะวิ่งไปใช้งานแล้วอะไรแล้ว จากที่ว่าเมื่อวานเรารับรถจากลูกค้ามา เพราะว่าลูกค้าไปรับรถใหม่นะครับผมแล้วก็ขับเข้าไปที่อู่ไปตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ในเบื้องต้นนะ ระบบก๊าซนะครับผมสามารถแยกนะครับผมก็คือว่าจะใช้น้ำมันล้วน หรือจะเปิดเป็นก๊าซก็ได้นะครับอ่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถดีๆ แต่ว่าไม่ อยากใช้ก๊าซเราก็แนะนำให้ปิดระบบเนาะหรือว่าคุณเป็นเจ้าของแล้วคุณจะไปยกถังออกยกระบบออกในภายหลังก็ได้ หรือถ้าคุณจะใช้ก๊าซ ต่อเพื่อความประหยัด ซี เอ็น จี โรงงานก็ได้มาตรฐานนะครับผมแล้วก็ อ่าได้เรื่องความประหยัดนะก็ไปตรวจสอบตรวจเช็คระบบอีกทีนึงนะครับผมเปลี่ยนกรองก๊าซเช็ค อะไรให้มัน โอเค อันนี้แนะนำเพื่อความปลอดภัยสำหรับลูกค้าเนาะเพราะตัวน้ำมันเนี่ยระบบน้ำมันปกติเนี่ยสันดาปของรถปกติใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ต้องกลัว อ่าแต่ก็เบื้องต้นก็ต้องไปตรวจสอบตรวจเช็คเหมือนกันนะครับผมรถมือสองเนาะตามอาการนะครับแต่เบื้องต้นนะตอนนี้รถค่อนข้างโอเค อ่าเดี๋ยวเรา จอดรถคุยกันดีกว่า อ่า ครับ สำหรับคันนี้นะครับ Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก แอล เอส เบาะหนังภายในสีครีมนะครับผมรถวิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะอ่ะ เล่มทะเบียนเดิมนะครับผมภายในก็จะมีคราบมั่งนะตามภายในสีครีมนะฮะภายนอกก็จะมีสีมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานมีบุบก็ตามที่ผมแจ้งเมื่อต้นประมาณกลางๆคลิปนะครับอ่าเบื้องต้นสำหรับราคานะ Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก แอล เอส ปี สองพันแปด รถวิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังอันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ยังไงราคานะขายเงินสดนะครับผมพร้อมจบพร้อมจอง นะสามารถโอนได้นะครับผมโอนจองได้ซื้อจริงขายจริงมีตัวตนนะแล้วก็อ่าสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้สามสิบภาพนะครับก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ท้ายแปดเจ็ดเก้าหกนะแล้วก็เบอร์โทรสายด่วนสายตรง ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก ห้า แปด สามตัว สอง ศูนย์ แปด นะครับผม เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับเช็คได้นะครับซื้อขายจริงมีตัวตนจริงนะครับ TypeTanarat ToysUsedcar เฟซบุ๊กแฟนเพจติดตามข้อมูลข่าวสารว่าเราซื้อขายมานานขนาดไหนสำหรับเชฟโรเลตนะครับผมได้ที่รถยนต์มือสอง Toy Used Car นะครับ YouTube Channel ที่เราอัดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น TypeTanarat ToysUsedcar นะเช่นเคย อ่ะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ รบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการรถมือสอง ราคาประมาณนี้ นะครับผมสภาพเดิมๆจากเจ้าของเนาะอ่ะ ไม่มีหมกเม็ดอันนี้ก็แนะนำนะครับผมยังไงก็ถูกใจถูกจิตสกิดด่วนนัดดูนัดชมได้ที่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจพร้อมจบพร้อมจองพร้อมจ่ายเต็มให้ไปขับส่งยินดีบริการนะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมพบกันใหม่เนาะอ่า